สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของผลการแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกที่เพิ่งผ่านมานะครับผมก็เรียกได้ว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยก็เข้ารอบตามเป้ากันเกือบจะหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหรือว่า Real Madrid เองก็ตาม แต่ก็มีคู่หนึ่งนะที่เรียกได้ว่าพลิกโลกพลิกล็อกกันเลยนะครับนั่นก็คือการตกรอบของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับผมพลาดท่าให้กับเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับนับถือใจของเหล่านักเตะของบียาร์เรอัลมากๆเลยนั่นเอง แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็มีประเด็นดราม่านิดหน่อยนะครับที่เกิดขึ้นนั่นเอง ตัวของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยนำโดยโค้ชวัยหนุ่มเพียง 34 ปีเท่านั้นเองนะครับเด็กกว่าโรนัลโดอีกนะครับผมนั่นก็คือตัวของยูเรียนนาเกลส์มันนะครับก็เรียกได้ว่าด้วยความหนุ่มนี่แหละถึงแม้ว่าอาจจะมีเทคนิคในการคุมทีมอยู่บ้างนะแต่อาจจะขาดประสบการณ์ด้านการพูดไปหน่อยนะครับก็เรียกได้ว่าพูดจาที่เป็นเหมือนคำดูถูก BRL ไปนะก็ทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับผมต้องตกรอบเพราะคำพูดของเขาเองเลยนะเรื่องราวเป็นยังไงในวันนี้แหละเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับคือก่อนที่จะเริ่มเตะเนี่ยนะครับผมตั้งแต่เลกแรกเลยนะย้อนกลับไปเลย ตัวของนาเกลส์มันเนี่ยนะครับก็ได้บอกเอาไว้นะว่าเฮ้ยเราจะต้องจบเกมเนี่ยตั้งแต่เลกแรกเลยนะครับก็คือพูดว่าบาเยิร์นเนี่ยต้องถล่มบียาร์เรอัลเนี่ยให้ได้นะครับผมตั้งแต่การบุกไปเยือนเลยโอ้ชิวๆอยู่แล้วนะครับผมพูดลักษณะสไตล์นี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนเลยครับผมการพูดแบบนี้เนี่ยทาง บียาร์เรอัล เองอะฟังดูก็แบบเฮ้ยมึงจะดูถูกกูเกินไปปะวะไม่ต้องเล่น2นัดหรอจะจบในนัดเดียวเลยเหรอเป็นยังไงเลยครับผมตัวของปาเลโคเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกองกลางรุ่นเก่าของทีมอะก็ได้ออกมาถมถุยเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเข้ารอบกันออกมานะครับผมว่าเนี่ยเป็นยังไงล่ะตอนแรกนาเกลมันเนี่ยบอกว่าจะตัดสินผลตั้งแต่เลกแรกเลยเรียกได้ว่าคำพูดของเขาเนี่ยผมคิดว่ามันขาดความเคารพในทีม BRL ของพวกเรามากๆและขาดความเคารพในฟุตบอลด้วยซ้ำไปบางครั้งเนี่ยการที่ตัวของคุณเองอ่ะพูดไปเนี่ยนะครับผมบางทีการถ่มน้ำลายรถฟ้าเนี่ยมันก็ตกลงมาโดนตัวเองนั่นแหละก็นั่นแหละครับก็ทำให้ BRL เนี่ยมีแรงฮึดสู้สุดๆเลยตั้งแต่เลกแรกนะครับซึ่งในเลกแรกเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆอ่ะสามารถเอาชนะไปได้ 1-0 ถูกไหมด้วยการยิงประตูของอาร์นาล คลูเนตเฟลนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้บาเยิร์นเนี่ยก็อับอายพอแล้วนะแม้ว่าจะเป็นเกมเยือนก็ตามอ่ะแต่แบบโอ้โหบาเยิร์นเองอ่ะมันต้องเอาชนะอย่างเดียวถูกไหมเสมอนี่ก็เรียกได้ว่าโอ้โหก็เขินๆนิดๆแล้วอ่ะอันนี้แพ้ไปเลยนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยพอต้องกลับมาเล่นที่อาริอันอารีนาบ้านของบาเยิร์นเองอ่ะบาเยิร์นก็เตรียมมาเต็มที่เลยนะครับแต่ด้วยคำพูดที่มันพูดไปแล้วอ่ะบางทีมันกลายเป็นแรงปลุกใจมากๆอ่ะ ทำให้สุดท้าย บียาร์เรอัลฮึดสู้มาได้นะครับแม้ว่าในเกมเนี่ยหากใครดูอ่ะ บียาร์เรอัลเนี่ยมีช็อตสวนมาอยู่บ้างนะแต่โดยรวมอ่ะบาเยิร์นแม่งบุกทั้งเกมอ่ะตลอดทั้งเกมบาเยิร์นยิงไป 23 ครั้งอ่ะแต่ด้วยความแน่นหนาของการป้องกันเนี่ยทำให้เข้ากรอบเพียง 4 ครั้งเท่านั้นเองแล้วก็เป็นประตูแค่ 1 ลูกนะครับโดยในเกมนี้เองเนี่ยบาเยิร์นก็เปิดฉากนำไปก่อนเลยนะครับผมซึ่งพอบาเยิร์นนำไปแล้วเนี่ยทำให้เกมอ่ะมันกลับมาเจ้ากันถูกไหมในตอนนี้เองมันไม่ได้มีการที่ว่าจะนับกฎ away goal กันแล้วนะครับตัวของเลวานเนี่ยก็ยิงไปเลยนาทีที่ 52 นำ 1-0 นะครับแต่เรียกได้ว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยถ้าจบ 1-0 เองอ่ะก็จะต้องไปต่อเวลากันแล้วก็ไปเล่นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษถูกไหมถ้ายิงกันไม่ได้อีกก็ต้องยิงจุดโทษแต่ บียาร์เรอัลไม่ยอมครับดูถูกกลัวเยอะนะครับผมจัดไปเลยนะครับผมซามูเอลชูกูเซ่นะครับพุ่งเข้ามายิงอย่างสวยงามนะครับทำให้ บียาร์เรอัลเนี่ยตีเสมอเป็น 1-1 สกอร์รวมนำอยู่ 2-1 นะครับนาที 88 ดับฝันของบาเยิร์นในทันทีเรียกได้ว่าบาเยิร์นบุกๆอยู่เนี่ยโดนสวนตูมเดียวหายเลยนะครับก็เป็นแมตช์ที่ประทับใจผมมากๆนะครับผมแล้วก็คงประทับใจแล้วก็สะใจกับเหล่านักเตะของ บียาร์เรอัลเหลือเกินนะครับที่พวกเขาเนี่ยได้เรียกได้ว่าพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นทีมใหญ่ทีมรวยเนี่ยพูดจาไม่ดีเนี่ยจำเอาไว้เป็นบทเรียนซะนะว่าฟุตบอลเนี่ยมันลูกกลมๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ บียาร์เรอัลช็อกโลกเข้ารอบไปได้นะครับก็เรียกได้ว่าดีใจด้วยกับแฟนคลับ บียาร์เรอัลแล้วก็แฟนคลับของลีกสเปนนะครับผมที่เชียร์บอลสเปนกันมาก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยนะครับก็เดี๋ยวหวังว่า บียาร์เรอัลเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้มาโลดแล่นกันต่อนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเจอกับทีมอะไรนะครับผมก็คิดว่าถ้า บียาร์เรอัลมีโอกาสได้แชมป์เลยเนี่ยก็แอบเชียร์อยู่นะครับคือแบบว่าถ้ามันเข้ารอบชิงมาจริงๆเนี่ยโอ้โหเชียร์นะบอกเลยจะเจอใครก็ตามแต่เนี่ยเชียร์นะบอกเลยอยากให้แบบมวยรองเนี่ยได้แชมป์บ้างนะครับมีใครอยากให้ บียาร์เรอัลได้แชมป์บ้างเนี่ยลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เหมือนกันนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับแล้วก็มีความสุขกับทีม บียาร์เรอัลด้วยใครเป็นแฟนคลับเสือใต้ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ